9.3นิวในช่วงที่2ครับจะพาไปติดตามเหตุการณ์การลักขโมยรถจักรยานยนต์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอหัดใหญ่กันบ้างโดยทางตำรวจชุดปราบปรามการจุรกรรมรถสพหัดใหญ่จับกลุ่มวัยรุ่นอายุแค่19ปีครับก่อเหตุขโมยรถจักรยานยนต์มีภาพจากกล้องวงจรปิดขนาดที่มีการลงมือก่อเหตุเอาไว้ได้ไปพอไปทำการตรวจสอบประวัตินี่นะครับคนคนนี้เคยพบว่า ก่อคดีลักทรัพย์มาอย่างโชคโชนถึง5คดีคดีเสพยา1คดีแล้วก็เพิ่งที่จะพ้นโทษมานะครับได้ไม่ถึง20วันแล้วก็มาก่อเหตุซ้ำไปติดตามครับนี่นะครับนายคนนี้ชายคนนี้เลยครับเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดขณะคนร้ายซึ่งเป็นชายวัยรุ่นเดินเข้าไปภายในซอยสาธร2อยู่ที่ถนนข้างห้างบิ๊กซีคลองแห เขตเทศบาลเมืองคลองแห я, อํเาเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลาแล้วก็เดินเนิบๆไปแบบนี้ครับไม่รู้ทุกร้อนอะไรต่างๆเนี่ยเดินไปสบายใจเฉิบเลยครับก่อนที่จะไปก่อเหตุขโมยรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีดําน้ำตาลทะเบียนกอไก่ยอยักษ์บ่อใบไม้439ปัตตานีที่นะครับฟังให้ดีครับท่านผู้ชมแล้วมอเตอร์ไซคันนี้จอดอยู่นะครับแล้วก็เสียบกุญแจจอดไว้หน้าบ้านเช่าของเลขที่ 111ทับ153ภายในซอยสาทร2แล้วก็ขับหลบหนีไปเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเวลา9้าโมงเช้าของวันที่6มีนาคมที่ผ่านมาและเจ้าของรถก็คือนายยุทธนาพลนุ้ยได้เข้าแจ้งความกับตำรวจสพหัดใหญ่ไว้เรียบร้อยแล้วครับทางตำรวจชุดปราบปรามการจรกรรมรถสพหัดใหญ่สามารถแกะรอยครับติดตามจับกลุ่มคนร้ายรายนี้ได้ทราบชื่อคือนายมานพบัวชื่น อายุ19ปีหรือว่านายถมครับโดยตามไปจับกลุมได้ที่บ้านพักในพื้นที่หมู่ที่7บ้านท่านางหอมตำบลน,น้ำน้อยอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาพร้อมกับรถจักรยานยนต์ที่ขโมยไปซึ่งนำไปจอดซ่อนไว้ในสวนป่ามใกล้บ้านจากการสอบสวนนายมานพให้การว่าในวันเกิดเหตุได้ไปหาเพื่อนที่บ้านเช่าในซอยดังกล่าวเพื่อเอาทะเบียนบ้านแต่เพื่อนได้ย้ายออกไปแล้ว ตอนนั้นครับมีเงินติดตัวอยู่แค่24บาทแล้วไม่พอกับค่ารถกลับบ้านเดินวนเวียนอยู่หลายรอบครับก็เห็นรถจักรยานยนต์คันนี้จอดอยู่ครับแล้วก็เสียบกุญแจทิ้งไว้หน้าบ้านเช่าจึงขโมยขับกลับบ้านครับนอกจากนี้จากการตรวจสอบประวัติของนายมานพพบว่าที่ผ่านมาเคยก่อคดีลักทรัพย์มาอย่างโชคโชนรวมแล้ว5คดีและครั้งนี้เป็นครั้งที่6คดียาเสพติดอีกหนึ่งคดีล่าสุดครับถูกจับกลุมคดีลักทรัพย์ และติดคุกที่เรือนจำจังหวัดสงขลาเมื่อเดือนพฤษภาคมปีที่แล้วโดยติดคุกอยู่9เดือนและพึ่งพ้นโทษออกมาเมื่อวันที่21กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับพึ่งพ้นโทษออกมาหมาดๆเลยครับซึ่งใช้ชีวิตอิสระได้ไม่ถึง20วันก็มาก่อเหตุขโมยรถซ้ำอีกและต้องกลับเข้าไปอยู่ในเรือนจำอีกครั้งหนึ่งครับก็วนเวียนอยู่แบบนี้ครับตัวเองเคยก่อเหตุมาแล้ว ถึง5ครั้งแล้วมอเตอร์ไซค์คันนี้ก่อเหตุเป็นครั้งที่6ครับจับได้ครับอายุ19ปีบนเวียนอยู่ตรงนี้นะครับแล้วตัวเองเนี่ยล่าสุดที่เพิ่งไปก่อเหตุครั้งที่6เนี่ยทราบว่าเพิ่งออกมาได้จากคุกเนี่ยไม่ถึง20วันเลยครับก็เรียกได้ว่ามันเป็นกระบวนการที่ในเรื่องของการมีสามัญสำนึกนะครับเพราะว่าเวลาก่อเหตุเรืออะไรต่างจริงจริสังคมเนี่ยนะครับเขายอมรับที่จะรับ คนเหล่านี้กลับเข้าคืนสู่สังคมถ้ามีพฤติกรรมนะครับก่อตัวเองนะครับสร้างตัวเองให้ลืมเรื่องเก่าๆกับสิ่งที่ผ่านมาในเรื่องอดีตที่มันไม่ดีแล้วกลับคืนสู่สังคมประพฤตินะครับในสัมมาชีพที่สุจริตก็สามารถอยู่ได้ในสังคมแต่นี่กลับมาทําซ้ําแล้วซ้ําอีกตัวเองก็เคยเสพยาเสพติดมาด้วยก็ต้องกลับเข้าไปอยู่ในเรือนจําอีกครั้งหนึ่งนะครับ